ก็วันนี้ก็ลูกหลานเข้ามาร่วมทำวัดด้วย ก็ถือโอกาสได้พาทำวัดให้เขาได้บุญเยอะๆขึ้น มาภาวนาได้บุญทำวัดก็ได้บุญฟังธรรมได้บุญอีก เพราะมนุษย์ของเรานี่เกิดมาได้บุญกุศล ถ้าหากว่าไม่มีบุญกุศลเกิดมาไม่ได้ ไปไปเกิดเป็นสิงสาราสัตว์มดรูปูปวก ปูปลานาน้ำนกหนูปูปีกไปเต็มแผ่นดินไปหมด แต่ว่าได้ ทำบุญกุศล อาจจะอย่างที่เรื่องเขา เคยเล่านะ ว่านกตัวหนึ่ง ไป บินไปในวัดมัน เจตนากานะ เห็นลูกไก่มันจะชุดเอาลูกไก่ เฮ้ยไม่ใช่ดิไปไอ้ ตองขนมนะกานะไป ไปคาบเอาตองขนมหญ้าติดไปด้วย ตองขนมก็ติดไปด้วย ก็เลยได้บุญไม่ได้มีเจตนาว่าจะ ขนขยะออกจากวัดนะบังเอิญมันได้ติดหญ้าไป ติดตองขนม เหมือนกับขนขยะออกจากวัดแค่นั้นก็ได้บุญไปเกิดละ หาสัตว์ที่หาโอกาสทำบุญยากเว้นแต่บังเอิญแต่คนเนี่ยทำบุญได้ทุกวัน นะทำบุญได้ทุกเวลา ถ้ารู้จักเอาบุญนะ หลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าทำ รักษาศีลให้ทานนะ มันก็ยังทำเป็นเวลาเวลา แต่การภาวนาเนี่ยทำได้ตลอดเวลาบุญเรืองงอกตลอดเวลา เกิดมาเป็นคน มันได้ มันมีโอกาสตรงนี้คือได้ทำบุญต่อเนื่อง เพราะเราเกิดมาก็ได้บุญคือทำ บ้างนะบางครั้ง ที่เกิดมาบางคน ได้ ทำบุญมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ครบสมบูรณ์ เพราะแต่ละคนเกิดมาแตกต่างกันบางคนเป็นคน ร่ำบางคนรวยคนบางคนเป็นคนจนบางคนเป็นคนฉลาดบางคนเป็นคนโง่เขลา บางคนเป็นคนสุขภาพดีแข็งแรงแต่บางคนมันขี้โรคอ่อนแอ บางคนก็ได้ร่างกายครบสมบูรณ์สามสิบสองบางคนก็เป็นคนพิกลพิการหู หาตาหนวกอะไรพวกนี้ ถึงแม้ว่าเราเกิดเป็นคนเราก็ใช่ว่า จะได้สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างก็ยากไปอีก ดังนั้นถ้าเราบุญกุศลเราไม่พอจริงๆเราจะเป็นคนสมบูรณ์พร้อมที่ได้ยากมาก นั้นเราก็จึงไหนเกิดมาแล้วเนี่ยเรามาแก้ไขไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกเกิดใหม่ได้ในต่อไป ที่แล้วมาเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมมาภาวนาเนี่ยต่อไปเราเลือกเกิดได้จะเลือกเกิดเป็นเทวดาก็ได้เลือกเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เลือกเกิดพระอินทร์พระพรหมก็ได้เกิดเป็นพระอริยเจ้าโสดาสีนาคานาคาเลือกเกิดได้ นี่ความเป็นมนุษย์มันวิเศษอย่างนี้ เกิดมาแล้วก็ยากนะ เพราะยากเพราะอะไรเพราะเกิดมาแล้วมันมีทางเลือกเยอะ เหมือนเราจะไปซื้อ ไอ้ เครื่องมือเล่นสักอย่างเนี่ยสมมติซื้อมือถือนะ ไอ้มือถือที่มัน มี อ่าเขาเรียก option หลายอย่างเล่นได้สารพัดอย่าง โอ้ราคาแพง นะไม่ใช่จะซื้อได้ง่ายๆ เครื่อง สามสี่หมื่น เหมือนกันนะการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์สามารถมีเหมือนกับสมาร์ทโฟนนี่แหละเล่นจะทำ เกิดเป็นคนเนี่ยจะทำตนเป็นสัตว์ก็ได้เกิดเป็นคนจะทำตนเป็นเทวดาก็ได้เกิดเป็นคนจะทำตนเป็น พระอินทร์พระพรหมก็ได้เกิดเป็นยักษ์ก็ได้เป็น อสุรกายก็ได้เป็นเปรตก็ได้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนมันสามารถแสดงตัวได้หลายอย่างนะแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นอย่างอื่นเนี่ย มันได้อย่างเดียวใช่ไหม นี่การเกิดเป็นมนุษย์มันจึงมีราคามากถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้มาเกิดแต่เสียดายบางคนเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ยังไม่ถือโอกาสทำบุญไม่ถือโอกาสเจริญภาวนาเอาเวลาไปเที่ยว สนุกสนานเล่นพี่ๆเปล่ากินเหล้ากินยาติดการพนันเขาให้โอกาสมาเลือกสิ่งที่ดีแล้ว ก็ไปเลือกในสิ่งที่ไม่ดีอีก มีใช่ไหม เขาให้โอกาสมาเลือกสิ่งที่ดีไปเลือกกินเหล้าเลือกกินยาเลือกขโมยเลือกฆ่าเลือกปล้นเลือกจี้เลือกเบียดเบียนคนอื่นไปเลือกที่จะเป็นนักโกหกพกลม เลือกที่จะซนอะไรหลายอย่างในที่สุดให้มาเลือกของดีแล้วไปไปเลือกเขาก็เอาของไม่ดีให้บางคน กลายเป็นคน เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บเป็นพิกลพิการหูหน้าตาหนวก ไป บางคนตาดีๆทำให้ตาบอดก็มีนะ แข้งขาดีๆทำให้ขา ขาดก็มีเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่เราเลือกไม่เป็นน่ะ เพราะเหตุใดเราจึงเลือกไม่เป็น เพราะเราไม่มี ปัญญานะเพราะเราไม่ได้ภาวนา นะ ท่านบอกว่าให้ทานเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเกิดเป็นคนร่ำคนรวยคนมี กินมีใช้ได้ นะ ทีนี้ถ้าเรา รักษาศีล เราสามารถเลือกเกิดเป็นคนสวยคนงามคนหล่อเราเอาการเป็นคนมีคนนิยมชมชอบได้ แต่ คนที่เจริญภาวนาเนี่ยเลือกได้ทุกอย่าง เลือกทรัพย์สมบัติก็ได้จะเลือกรูปหล่อสวยรวยทรัพย์ก็ได้ไปเลือกเป็น มี อาหารการกินที่ดีมีบ้านมีช่องมีได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนฉลาดก็จะเลือกเอาภาวนา ภาวนามันได้ทุกอย่าง เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ มีแต่ได้แต่โทรเข้ากับโทรออก แต่อีกเครื่องเนี่ยมันโอ้นอกจากโทรเข้าโทรออกเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นหนังฟังเพลงอยู่ ยูทูบดูเว็บไซต์ทำได้หมดเลย นี่เห็นไหม เหมือนกันอะคนบางคนเกิดมา เป็นคนฉลาด ทำเรื่องทำงานได้ทุกอย่างทำหน้าที่ได้บางคนเกิดมาเป็นคนโง่ แค่ตัวตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่นะเห็นไหม เพราะเราต้องเลือกเอาทำในสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเลือกได้นะเพราะอะไรมันได้หลายอย่างไง ถ้าสมมติว่ามียี่ห้อดีที่สุดกับยี่ห้อโหลที่สุดให้เขาเลือกเอาเครื่องหนึ่งเราจะเลือกเอาเครื่องไหน ใช่ไหม เออไม่มีใครเลือกเอาเครื่องถูกๆแล้วแต่ทำไมในชีวิตของเรามีค่าขนาดนี้เราไปเลือกทำในสิ่งที่ถูกๆอ่ะ กินเหล้าเนี่ยชีวิตราคาถูกหมดราคาเลยทำลายชีวิตตัวเอง กินเหล้าเล่นไพ่ที่ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดปดส่อเสียดเพ้อเจ้อสิ่งที่ไม่มีราคาเลยสิ่งเหล่านี้ แต่เรากลับไปเลือกทำมันอ่ะ แล้วในที่สุดพอเราได้สิ่งที่ไม่มีราคาชีวิตมีคุณค่าเกิดขึ้น เราไปโทษใครล่ะ เพราะเราเลือกไม่ถูกเองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อชวนคน ไม่ใช่ชวนคนให้ทานรักษาศีลเท่านั้นหลวงพ่อชวนคนภาวนาก่อนเพราะอะไร เพราะมันได้ มันได้บุญเยอะ อ่ามันได้บุญเยอะแล้วก็ได้ทางเลือกที่ดีอ่ะ <coughs> แต่ก็หมายความว่าเราเราภาวนาไม่ได้เอามารักษาศีลรักษาศีลก็ยังไม่เป็นเอามาให้ทานต้องทำอย่างไรหนึ่งอันนี้ถ้าเกิดมาแล้วให้ทานก็ไม่เป็นรักษาศีลก็ไม่เป็นภาวนาก็ไม่เป็นโอ้เป็นอาภัพ เกิดไปชาติหน้านี่เป็นสัตว์แน่นอนว่าแต่ เขาให้มาเลือกทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลือก ทีนี้เขาก็จะเลือกให้เองแหละทีนี้ ยมราชหรือยมพบาล เขาก็จะเลือกให้เองนะ ไอ้เลือกให้เองเลือกบางคนเกิดมาหูนาตาหนวก เขาเลือกให้มาให้สิ่งที่ดีมันไม่เอาเอาของที่ไม่ดีให้มันเช่นเลย คน ง่อยเปียเสียขาเสียจริต นะเป็นคนพิกลพิการหูนาตาหนวกตาบอด เห็นนะเขาเลือกให้แล้วนั่นนะ เขาเลือกให้เขาเลือกเอาเรื่องที่ไม่ดีให้แหละ ไอ้สิ่งที่ดีเขาก็เลือกเอาซะเอาสิ่งที่ไม่ดีให้เรานะ อันนี้เรื่องที่มันเป็นจริงนะ ไม่ได้เอามาพูดเป็นเรื่อง เลอะเทอะเล่นๆนะเป็นเรื่องเป็นจริงเพราะ หลวงพ่อได้เห็นมาแล้วนี่นะ ดังนั้นก็ขอให้เรา เกิดมาแล้วอย่าไปเสียเวลาให้มันของได้ของที่ดีที่สุด อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอ่า พระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้า ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าข้า อ่า ท่านบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์สิ่งที่ดีที่สุดเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ากิโฉมนุสสปริโภดีลาโภ การเกิดเป็นได้เป็นมนุษย์ดีที่สุดเอา ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ได้แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อ๋อการเกิดเป็นมนุษย์ได้แล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือได้ให้ทาน อ๋อถ้าให้ทานเป็นแล้วเนี่ยอะไรจะดีที่สุดกว่าอ๋อได้รักษาศีล อ๋อถ้ารักษาศีลได้แล้วอะไรดีที่สุดกว่า อ๋อได้ปฏิบัติภาวนาว่างั้น ถ้าปฏิบัติภาวนาก็ทำได้แล้วเรื่องอะไรดีที่สุดอ๋อได้ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาภาวนานี่อะไรก็ได้นะแต่ถ้าเป็นวิปัสสนานี่ดีที่สุด อืมเอาวิปัสสนาถ้าทำได้แล้วอะไรดีที่สุด อ๋อ ได้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมว่างั้น ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำแล้วแล้วทำอะไรดีที่สุดเข้าถึงธรรมอันนั้น ได้หลุดพ้นจากกิเลสดีที่สุดว่างั้นไปถึงจุดนั้น พระสารีบุตรยกมือสาธุข้าพเจ้าได้มาดีที่สุดแล้ว เห็นไหมมีทางเลือกที่ดีที่สุดเราจะเอาเลือกแบบไหนอ่ะ อะไรที่ยากที่สุดเกิดเป็นมนุษย์อะไรที่ดีกว่านั้นอีกอะไรที่ดีกว่าถามไปเรื่อยๆ มีคนฉลาดท่านต้องถามเพื่อเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละ แต่คนไม่ฉลาดก็ดีที่สุดเอาแค่นี้ก็พอเกิดเป็นมนุษย์เชียวเปล่าไม่เอาอะไรเลยทีนี้เพราะอะไรเพราะไม่ ไถ่ไม่ถามว่าอะไรที่ดีกว่านี้นอกจากเกิดเป็นมนุษย์อะไรดีกว่านี้อีก ถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวก็ไปเจอเกิดเป็นมนุษย์ อย่างอื่นละมนุษย์สนิระโยเกิดเป็นมนุษย์นรกเป็นคนใจร้อนใจเร็วอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดโมโห ได้ทันค้อนเอาค้อนทันไม้ทันไม้ทันมืดเอามีดทันปืนเอาปืนเนี่ยพวกมนุษย์สนิระโยมนุษย์ นรกมนุษย์ที่เป็นสัตว์นรก คือจะเลือกเขาเลือกเอาไปแบบนั้น มนุษย์เปรตก็หมายความเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยขี้โกงขี้คอร์รัปชัน เกิดมาเป็นมนุษย์แต่อยากจะไปเป็นเปรต มีไหมคนคดคนโกงคนลักขโมยมีไหม เนี่ยคุณชอบคนฉนคนแอบเอาของท่านเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมีใช่ไหมนั่นแหละเขาเลือกเองนั่นน่ะเลือกจะไปเกิดเป็นเปรตอ่ะไม่มีให้เขาไม่มีใครเลือกให้เขาหรอกเขาเลือกเอง มนุษย์บางคนเป็นมนุษย์ อสุรกายอยู่เป็นมนุษย์อสูร เป็นมนุษย์อสุรกายคือเหมือนผีอ่ะชอบหลอกชอบต้มชอบตุ๋น คนอื่นแล้วก็ชอบที่บังคับฆ่าเจ้าเอาของข่มขู่ผู้อื่นเอาทรัพย์สินคนอื่นยิ่งปัจจุบันอะไรยิ่งเห็นได้ง่าย เพราะมันมีกล้องวงวงจรปิดเยอะใช่ไหม ไอ้ไทยทำอะไรนี่เขาเห็นหมดแล้วแชร์กันทั่วโลก เราเลือกเองทั้งนั้นเนี่ย มนุษย์บางคนก็มนุษย์เดรัจฉานโน คือเป็นมนุษย์สัตว์เป็นมนุษย์แต่เป็นสัตว์ชอบอะไร ชอบเต้นเต้นเป็นลิงเป็นข้างได้เสียงเสียงปี่เสียงกลองเสียง ฆ้องเสียง แตรที่ไหนไม่ได้ไปกินเหล้ากินยาเต้นเป็นลิง เมาเหล้าเลยว่างั้น <laughs> ลิงเมาเหล้าก็ยิ่งน่าไม่น่าดูยิ่งกว่าคนเมาเหล้า อ่าอยากเขาให้เกิดเป็นคนเขาอยากไปเป็นสัตว์ กินเหล้ากินยาสนุกสนานเฮฮา ไปตามเรื่องตามราว อืมเห็นไหม เพราะฉะนั้นแต่บางคนเลือกเอาที่ดีเขาเรียกมนุษย์สภูโตเลือกเป็นมนุษย์เป็นคนมีเหตุมีผลมีศีลมีธรรม นะ มีคนมีความรับผิดชอบดี มนุษย์สภูโต บางคนเป็นมนุษย์ยังไม่พอเป็นมนุษย์เทโวเป็นมนุษย์เทวดา โอ้นอกจากจะเป็นคนมีศีลมีธรรมมีเหตุมีผลดีแล้วยังมีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปไม่กล้าทำบาปทั้งที่ลับที่แจ้งนี่เป็นมนุษย์เทโว บางคนเป็นมนุษย์เทโวพอเป็นมนุษย์พรหมโนเป็นมนุษย์พรหม นะเป็นคนมีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจเย็นสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นไม่นิ่งดูดาย เห็นคนคนอื่นเดือดร้อนไม่ได้เข้าไปช่วยเกื้อกูลช่วยเหลือเฟื่อฟาย นี่เขาเรียกมนุษย์พรหมาโน เป็นมนุษย์อะ เป็นมนุษย์อริโย เป็นมนุษย์ที่เป็นอริยะได้ด้วย เช่นไปปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถรู้รูปนามได้เป็นมนุษย์โสโสตาปันโนเป็นมนุษย์พระโสดาบัน รู้รูปนามสามารถเข้าใจรูปนามไม่ไม่ กายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์นี่แก้ไขเป็น กายทุกข์ใจทุกข์แก้ไขเป็นนี่เขาเรียกว่ารู้รูปรู้นามคนนี้จะเป็นพระอริยะอริยบุคคลละ เห็นไหมเลือกได้ตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เลือกได้หมด ดังนั้นก็จึงอยากฝากให้พวกเราได้ไปพิจารณาอย่าไปประมาทชีวิตนี้มีค่าเกิดมายาก เมื่อเกิดมาแล้วหาสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเอง อย่าเอาสิ่งถูกๆโหลๆมาใส่ชีวิตของ ของตัวเองเสียดายชาติเสียดายชาติของเรา เสียดายชาติถึงความเป็นมนุษย์ความจริงมีสัตว์อื่นเขาอยากจะเป็นมนุษย์จะตายนะ แต่ไม่ได้เป็น แต่บางคนเนี่ย เป็นมนุษย์อุตส่าห์ทำบุญนะ ทำบุญแล้วชอบ ไปกินเหล้าเต้น ไปทำบุญแล้วชอบให้เขาได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามไปทำบุญแล้วชอบไป สนุกสนานในงานบุญอันนั้น มีบุญที่ไหนก็ไปกินไปเล่นไปเมาที่นั่นทำบุญก็ทำนะจะกินเล่นเมาไปด้วย พวกนี้เกิดมาเป็นอะไรรู้ไหม เกิดมาแล้วโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินเขาให้กินจะ อยู่บ้านที่ดีนะบ้านหลังขนาดใหญ่มันอยู่ได้ดีแต่เสียดายมันเป็นหมาเศรษฐี ไปเกิดเป็นหมาเศรษฐีสบายทุกอย่าง ค่ารักษาพยาบาลแพงกว่ามนุษย์นี่นะหมาเศรษฐี พวกนี้ชอบทำบุญแล้วสนุกสนาน ทำบุญแต่ได้ต้องได้สนุกสนานถ้าไม่ได้สนุกสนานไม่ได้กินเหล้าไม่ได้รำไม่ได้เล่นไม่ได้ร้องด้วยไม่อยากทำ ทำเพื่อได้เล่นนี่เขาเรียกเป็นเกิดเป็นสัตว์เพราะมันหลง แต่มันก็ได้บุญตรงที่มันทำบุญด้วยแต่ไปในบุญแบบมามา <laughs> ในบ้านเศรษฐี ซึ่งมันมันทำเราเองทั้งนั้นนะเราทำเองทั้งนั้นนะไม่มีใครทำให้เรานะ นั้นก็ลองไปพิจารณาดูว่าจริงไหมสิ่งที่หลวงพ่อพูดมานี่นะ นั้นก็ขออนุโมทนาสาธุกับลูกหลานของเราที่ได้มาศึกษาและปฏิบัติ หวังว่าจะได้ เป็นหน่อเป็นเนื้อกับศาสนาและพวกเราทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็มาปฏิบัติแล้วสิ่งสูงขึ้นไป ให้กำลังใจกับเยาวชนเราด้วยนะ ขอให้มี สติปัญญาสามารถได้ดวงตาเห็นธรรม แจ่มแจ้งด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด